กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมอภิชัยนาตาลครับก็เป็นนักกีฬามวยปล้ำครับ วันนี้ก็มาแข่งขันกีฬาเยาวชนที่ศรีสะเกษเกมครับ ประเภทเกโกโรมันชายครับน้ำหนักไม่เกิน 69 กิโลกรัมครับก็กดดันนิดหน่อยครับเพราะ เราเป็นแชมป์เก่าในรุ่นนี้ก็ต้องป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับ เป้าหมายสูงสุดของผมก็คือเหรียญทองเอเชียนเกมครับ ก็ฝึกซ้อมหนักครับฝึกซ้อมวันละ ประมาณ6 ชั่วโมงครับแต่ละวันก็ตอนเช้า วิ่งครับ แล้วก็สายก็มาซ้อมที่เบาะแล้วก็ตอนเย็นก็ลงเบาะอีกทีครับ ก็ผมก็เป็นนักกีฬาในโครงการ Sport Hero นะครับก็ขอขอบคุณโครงการ Sport Hero ครับที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับ ก็ เขาให้หลายๆอย่างครับก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็มีเงินเดือนใช้แล้วก็เป็นพวกวิตามินครับ ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเชียร์ผมนะครับก็ ผมทำสำเร็จแล้วครับให้ จังหวัดอุบล เอาเหรียญทองให้จังหวัดอุบลแล้วครับ ขอบคุณครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย